สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสที่ 23 นะครับ วันนี้เราจะพามารู้จักกับตัวล้อ 1.5 บ้างนะครับ ก็รู้จัก 1.9 ไปเยอะแล้วนะครับ อันนี้เอา 1.5 มาให้ดูบ้างนะครับ ก็ เป็นล้อรุ่นอะไร Terra Classic นะครับ เป็นล้อรูๆนะครับ มี2สีนะฮะเป็นสี เทาดำหรือว่า Gun Metal นะครับ กับสีดำล้วนนะครับ ล้อเป็นล้อแบบ8รูนะฮะ ของ BOOMRACING ก็ อันนี้แกะออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ สวยงาม ด้านหลังก็จะเป็นดุม แบบนี้ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ย BOOMRACING ก็จะทำล้อ 1.5 มาเนี่ย ก็เป็นล้อสำหรับตัว BRX 0101 นะครับ จะเป็นแบบล้อกระทะ กลมๆ เป็นล้อกระทะแบบ ประมาณนี้ นี่ที่ทำติดกับ BRX มานะครับ ระยะหลังเขาก็มาทำเป็นตัว 1.5 ตัวก็มีแบบหลายแบบนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมานะฮะ เป็นโปรบิวก็มีนะฮะ ก็เพราะว่าน่าจะเป็น ที่ คนนิยมเล่นรถแบบคลาสสิกเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ อย่างพวกรถที่เป็น body คลาสสิกเนี่ย อย่างพวก Proline ที่ทำออกมาในส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นแบบคลาสสิกมานะครับ เพราะว่า คนอเมริกันก็ชอบเล่นแบบรถ คลาสสิกนะฮะถึงรถจะมีแบบรุ่นใหม่อะไรยังไงเนี่ยเขาก็จะทำแบบพวกรถรุ่นเก่าๆมาพวก ล่าสุดของทีมรัฟฟี่ก็มีตัว body แข่งของ Discovery นะครับเลลูเออร์บ้างอะไรบ้างเนี่ยก็เป็นคลาสสิกคลาสสิกแนวคลาสสิกนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูว่า ในตัวเนี่ยตัว8รูเนี่ย เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ในกล่องนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในกล่องเขาเนี่ยมันเป็นยังไงให้อะไรมาบ้างนะครับ กล่องก็จะเป็นแพ็กเกจอย่างนี้นะครับ นี่คือสีเงินนะครับสี Gun Metal นะครับ ก็จะมีล้อ2อันนะครับเป็นแบบ8รู แล้วก็จะมีตัว hub เนี่ยฮะ ตัวก็คือตัวนี้ ให้มานะครับ ในล้อนี่ก็จะแยกได้เป็นทั้งหมด นี่1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้นนะครับ4ชิ้น นี่ก็คือ4ชิ้นอันนี้ รวมนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ option ที่เขาให้มาพิเศษนะครับ เสริม สำหรับ ใส่ล้อให้มัน ถ่างขึ้นมานะฮะให้มันกว้างขึ้นนะครับ ตัวคาน แล้วก็ที่ให้มานะครับก็จะเป็นตัวนี้อีก ตัว M4 นะครับ ตัว M4 ล็อกนัทนะครับเอาไว้ล็อกล้อนะครับ แต่ว่าเขาให้มา4ตัวนะก็แปลกใจเหมือนกันทำไมคือที่มันต่างก็คือมันจะสีจะต่างนะฮะ จะมีสีเงินนะครับกับสีแบบเทาดำให้มานะครับ4ตัวเลย ไม่ให้เยอะจังไม่แน่ใจแล้วก็ สำหรับล้อที่ล็อกเนี่ย ก็จะล็อกด้วย น็อตข้างหลัง8ตัวนะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้ลักษณะนี้ใส่นี้ แล้วก็ล็อกข้างหลัง ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้แกะดูแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ ล็อกด้วย น็อต8ตัวโดยใช้ตัว หกเหลี่ยมเบอร์ 1.5 นะครับ ก็ไข สำหรับตัวฝาตัวนี้นะครับตัวฝาปิดดุมเนี่ย ก็ ต้องใช้เครื่องมือตัวนี้ เป็นบล็อกสำหรับ M2 นะครับซึ่งไม่มีให้มานะครับ ก็น่าแปลกนะ คือต้องซื้อนะครับ หรือถ้าเกิดใครมี ล้อโปรบิวอยู่แล้วเนี่ย ไอ้ล้ออีตัวบล็อกอันเล็กเนี่ย มันก็จะเป็นบล็อกที่จะเข้าไปไข ล็อกอันเนี้ย ก็ไม่ต้องซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเราจะต้องใช้ ล้อตัวนี้ก็ต้องซื้อตัวนี้เพิ่มนะครับ290 บาทนะครับ เอาไว้ไขตัวนี้ออกนะฮะ1 2 3 5 รูนะครับ ก็อันนี้ความกว้างของมันก็คือ 25.5 นะครับความกว้างตั้งแต่ขอบนี้ถึงขอบนี้นะครับ 25.5 มีฝาครอบดุมมาให้นะครับสกรีนมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ถุงน็อตก็เป็นอย่างนี้ทั้งหมดก็เป็นอย่างนี้นะฮะก็ แต่ที่ผมแกะออกมาและหาไม่เจอก็คือไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวน็อตเนี่ย ขนาด M2 เนี่ย อันนี้น่าจะเป็น M2.5 ให้มาทั้งหมด 12 ตัวนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรเหมือนกันเพราะว่าดูแล้วก็ไม่รู้จะมัน ก็กลับด้านไม่ได้นะฮะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะฮะ แล้วก็ตัวเมียอีกเหมือนกันตัวเมียซึ่งใส่อันนี้ได้ เนี่ย คู่นี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าให้มาทำอะไรเหมือนกันนะฮะแต่ว่าตัว spacer ที่เป็นสเตนเลสอันเนี้ย ให้มา นี่ในกล่องมันมี2ล้อนะครับอันนี้ก็จะให้มา หนา2นะครับบาง2แล้วก็เป็นแหวนสปริงอีก2นะครับ ก็แหวนสปริงนี่ก็อาจจะเข้าใจได้นะครับว่าเอาไว้ล็อก กันคลายนะครับ แต่ว่าอันนี้หาไม่เจอนะครับตัว M2.5 เนี่ยกับน็อตตัวเมียเนี่ยหาไม่เจอว่าไม่รู้จะใส่ ไม่รู้ไปไว้ใส่ตรงไหนนะครับเพราะว่ามันมีแค่นี้เองนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆไม่สามารถกลับอะไรได้นะครับ เป็นล้อแบบคลาสสิกนะครับ มี2สีนะฮะก็คือ สีดำแล้วก็ สีบรอนซ์นี่นะครับ ก็ แค่นี้นะครับก็อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือมี 1.5 ตัวเดียวนะครับ ขายได้หมดแล้วก็มีอันนี้ ก็ต้องหาเพิ่มมานะครับใครมีล้อโปรบิวอยู่แล้วก็ ไม่ต้องนะครับ ใช้ได้เลย แพ็กเกจก็เป็นแบบนี้นะครับ สีดำ อันนี้สี Gun Metal นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับตัว ล้อ 1.5 1.55 ของ BOOMRACING นะครับ ก็เป็นล้อแบบ 8 รูนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาติดตามช่องของเรานะครับของเรามี 4 ช่องทางเหมือนเดิมนะครับก็คือ Facebook YouTube นะครับเว็บไซต์นะครับแล้วก็ Instagram นะครับ ตัวเว็บไซต์ก็จะแปลภาษาอังกฤษนะครับ แปลไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเสร็จนะครับ แล้วก็ตัว YouTube เนี่ยเราก็จะมาอ่านแบบนี้แล้วก็จะพยายามลง ให้มากที่สุดนะครับในสินค้าที่สามารถ ลงได้นะครับอย่างพวกที่เป็นล้อเนี่ยอาจจะแกะง่ายหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นอะไรที่เป็นแพ็คอยู่ในกล่องเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รีวิวหรือถ้าเป็นเล็กๆน้อยๆนะฮะหรือว่าอาจจะแค่เอาออกมาให้ดูแต่ว่าคงแกะออกมาแบบประมาณแบบล้อพวกนี้หรือไม่ได้นะหรือยางอะไรเงี้ยก็น่าจะยากหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาติดตามนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ